ชาวกรกฎครับ ตอนนี้นะฮะดาวพุธขยับย้ายนะครับ25 สิงหาถึง 11 กันยายนครับชีวิตเราขยับเรื่องเงินนะครับมีข่าวดีเรื่องเงินนะฮะ ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งเงินทองนะครับเพื่อนๆช่วงนี้โฟกัสเรื่องเงินได้ใครที่ มีไอเดียอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับเงินนะฮะแต่อย่าเพิ่งแบบมองว่า เอ๊ะไม่มีทุนนะฮะจะไปหาตังค์หรือว่าจะไปยังไงคือมัน เราพยายามขวนขวายตามวิถีชีวิตของเรานะฮะคือดวงดีเนี่ยมันต้อง เด่นในมุมของความขยันเต็มที่เลยนะคือเราทำตามชีวิตตามปกตินะฮะแต่ว่าเราอาจจะโฟกัสเรื่องของงานเป็นพิเศษโฟกัสเรื่องของการเงินพิเศษหรือแม้แต่อะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อเบรกๆเบาๆนะฮะมันต้องช่วยกันสองทาง คือดวงมาแล้วก็ การกระทำของเราด้วยนะครับมันเด่นตรงไหนเลยไหมครับ ช่วงนี้ถ้าใครค้าขายนะฮะจะจัดโปรโมชั่นทำการตลาดหรือจะหาวิธีหมุนเงินในรูปแบบต่างๆสำเร็จนะครับมันคือจังหวะดาวที่มันเด่นแบบนี้ ข้อดีอย่างนะฮะในช่วงนี้คือการแก้ปัญหา เพื่อนมีปัญหาอะไรต้องคิดต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้สำเร็จครับมุมดาวระยะนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือ ถ้ามีหนี้สินนะฮะหรือจำเป็นต้องใช้เงินในส่วนต่างๆเพื่อนๆขวนขวายตามวิถีปกติของเรานะครับแต่เดี๋ยวมันจะมีข่าวดีๆทางใดทางหนึ่ง เราจะมีงานพิเศษเข้ามา อาจจะมีคนมาพอมาช่วยบางเรื่องคนในครอบครัวช่วยบางเรื่องอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะบางบ้านเราเองเราต้องช่วยครอบครัว หรือบางทีมีเรื่องของโชคฟลุกนะครับบางทีอาจจะต้องเอาของเก่าไปขาย นะฮะของทรัพย์สินส่วนตัวอะไรก็ตามครับบางทีมันก็มีเหตุแบบนี้ด้วยแปลว่าอย่างไรก็ตามเราพยายามดิ้นรน แล้วเงินจะเข้า มันได้ทุกทางไม่ใช่ว่าต้องได้ฟรีๆนะ คนเราได้ฟรีๆมันยากเหมือนกันนะ ตามวิถีชีวิตตามความเป็นจริงนะ แต่อย่างน้อยครับสิ่งที่เราขวนขวายสิ่งที่เราพยายามเนี่ยมันสำเร็จนะครับในเวลาต่อมา ข้อสำคัญครับดาวพุธนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะโคจรกดุมภะรวมถึงเจ้าเรือนวินาศ มันหมายถึงช่วงนี้มันมีโอกาส จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหรือพูดคุยเจรจาเรื่องสำคัญสำเร็จ เพื่อนนะครับทำอาชีพเกี่ยวข้องการค้าขาย ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องการ รับจ้างนะครับฟรีแลนซ์นะครับอะไรก็ตามนะโอเค ดวงมันมีโอกาสได้งานพิเศษเข้ามา การแก้ปัญหาสำคัญสำเร็จครับเผื่อเพื่อนมีไอเดียที่จะแก้ที่จะจัดการที่จะคิดอะไรก็ตามนะครับ มันสามารถจะเคลียร์แก้จัดการได้ถ้ามันมีเรื่องพัวพันกับผลประโยชน์ เราสามารถเคลียร์แก้จัดการได้นะฮะ ระยะนี้ครับสิ่งต้องระวังอย่างคือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับค่าใช้จ่ายสิ่งหนึ่งมันจะมาจากเรื่องของ คนในบ้านคนในครอบครัวหรือเรื่องบ้านครอบครัวของข้าวของบางอย่างเสียหายพังก็มีนะครับหรือคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะฮะ ต้องใช้เวลาดูแลเป็นพิเศษนะครับ โอกาสจังหวะดาว ในเรื่องของการแก้ปัญหาสำคัญ เผื่อเพื่อนๆมี ปัญหาอะไรนะครับต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้แล้วจะวานให้ใครช่วยเหลือ สำเร็จครับดาวพุธคือปากวาจา หรือการสนทนาต่างๆโคจรได้ตำแหน่งสุญญพาหะคือนำหน้าจุดเกิดจังหวะดาวแบบนี้แหละนะครับมันเหมาะกับการมีอะไรให้คุยด้วยตัวเองนะฮะ ระหว่างไหว้วานให้ใครช่วยเหลือหรือไหว้วานให้ใครทำอะไรให้กับตัวเองลองไปลุยเองตัวเองแหละเด่นที่สุด ถ้าดาวลูกน้องบริวารเด่นหรือใครเด่นโอเควานให้เขาช่วย แต่ตัวเราเด่นครับช่วงนี้เราสามารถจะไปเคลียร์แล้วก็จัดการเรื่องต่างๆนานาได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ระวังมิจฉาชีพนะครับ ดาวพุธนะฮะโคจรมาอยู่ตำแหน่งกระดุมพระเงินทอง ทับดาวอาทิตย์แล้วก็เล็งดาวราหู ซึ่งดาวพุธกับราหูมันก็ถูกกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะคือความขัดแย้งเล็กๆนะฮะ บางทีหนึ่งกับคนในครอบครัวหรือ2คนรอบตัวนะครับ ช่วงที่เราทำงานอะไรก็ตามนะฮะหรือว่าใช้ชีวิตอะไรก็ตามมันมีคนจ้องจับผิด มีคนหาเรื่องมีคนแบบ ทำให้เหนื่อยใจนะฮะมันจะมีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้น ข้อดีอย่างครับในช่วงนี้คือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนกังวลใจทุกสิ่งใดก็ตามอย่างที่บอกว่าวานให้ใครช่วยเหลือได้และช่วยเหลือได้ดีช่วยเหลือได้สำเร็จและข้อดีอย่างคือ ถ้าใครตั้งใจ อยากจะไปไหนนะครับ ทำอะไรนะครับ เป็นพิเศษ จะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะครับเป็นพิเศษ จำเป็นต้องซื้อหรือวานหรือจะ ช่วยเหลือใครนะฮะเรื่องเงินนะครับกับคนในครอบครัว กับเพื่อนสนิทหรือคนส่วนตัวนะฮะก็จะสำเร็จเป็นพิเศษ จริงๆผมดูว่าช่วงเวลาดาวแบบนี้นะครับมันมีเกณฑ์ได้ซื้อของถูกใจนะ เผื่อตั้งใจ อยากได้อะไรมานานโอเค ช่วงนี้หมุนแล้วก็ซื้อได้นะครับ กิจกรรมช่วงนี้ มันจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยนะ จะเดินทางแบบปุบปับฉับพลันเดินทางไปในที่ที่เราไม่คิดว่าจะไป หรือแม้แต่ช่วงนี้บางทีอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน มีเหตุปัจจัยต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นคือมีภารกิจอะไรที่ด่วนๆเข้ามานะครับในช่วงนี้แล้วเราก็สามารถทำได้ดีการเดินทางดีนะฮะ ดาวพุธคือการเดินทางนะฮะโคจรตำแหน่งกดุมพระเดินทางแล้วได้ตังค์ เผื่อเพื่อนๆมี อาชีพนะครับที่ต้องไปคุยงานนะฮะหรือว่าแบบนัดลูกค้าคู่ค้าคู่เจรจา ใดๆก็ตามถ้าเราต้องคุยกับคนที่ให้ผลประโยชน์เราได้ดีมาก นะครับจะคุยเนี่ยจะ ขอให้ช่วยนะครับหรือเรื่องก็ตามนะฮะดวงมันเด่นนะครับผู้ใหญ่เมตตานะช่วงนี้ดาวผู้ใหญ่เมตตา จริงๆตอนนี้ดาวศุกร์โคจรทับนะฮะดาวศุกร์คือโชคลาภ โคจรทับมันมีโอกาสมีโชคลาภ ดาวอาทิตย์โคจรเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกดุมภะจริงๆคนราศีกรกฎมีเกณฑ์มีโชคลาภนะ จะโชคใหญ่โชคกลางโชคเล็กอย่างไรก็มีโชคแน่ๆจะเป็นทรัพย์สินต่างๆหรือเป็นเงินทอง มันมีโอกาสได้แน่ๆ ฉะนั้นครับช่วงนี้นะครับที่ดาวมันอยู่ตำแหน่งเนี้ย ผมเลยมองว่า มันทรงไว้นะครับในเรื่องของโชค แล้วก็เรื่องของวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็ตามคนเชื่อถือเชื่อฟังหรือพูดอะไรก็ตามมันเป็นมีแนวโน้มจะเป็นตามที่ พูดได้จริงๆนะฮะ เขาเรียกดวงปากพระร่วง คือพูดแล้วตรงตามนั้นฮะบางทีมันอาจจะดูจากดวง คลุมเครือแต่ถ้าพูดอะไรไปแล้วนะครับมันชัดเจนบอกได้เลยว่าช่วงนี้ ระวังอย่าไปแช่งใครนะฮะอย่าไป ทักใครป่วยไม่ป่วยนะครับเดี๋ยวเขาป่วยตาม วาจานะครับแต่คงไม่ใช่ทุกเรื่องฮะมันจะมีจังหวะบางเรื่อง ที่คำพูดเราไปสะกิดใจคนได้ ตลอดยาวๆนะครับ นี่ครับคือช่วงนี้นะ ข้อต่อมาครับดาวพุธนะฮะที่โคจรเล็งดาวราหู อย่างที่บอกครับระวังเรื่องการเลื่อนนัดผิดนัด ระวังเรื่องของเวลา พยายามรักษาเวลา อะไรที่เราต้องรักษาบ้างเรื่องแรกคือรักษาเรื่องเวลานะครับ เอาไว้ให้ดีที่สุดเพราะว่า มุมดาวนะมันเป็นเรื่องของงานเร่งงานด่วนงานฉับพลันมุมดาวอยู่ๆมีอะไรที่แบบเข้ามาแล้วก็ทำให้เราต้องแก้ปัญหาด่วนซึ่งเราก็สามารถแก้ปัญหาได้เนี่ยมันเป็นงานสร้างชื่อ งานหรือภารกิจอะไรตามก็ตามที่ทำครับช่วงนี้สร้างชื่อนะ มีอย่างนึงครับที่เพื่อนๆที่ต้องที่เด่นนะฮะดาวพุธราหูเนี่ยมันมีคนหลอกลวงนะ บางทีมิจฉาชีพเราก็ยังพอฟังได้ บางทีเป็นคนใกล้ตัวนะฮะขอกู้ยืมอันนี้เราก็ต้องหาคำพูดคำจาที่จะปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธ ช่วงนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับคนเดือดร้อนมาหาเนี่ยครับอย่างที่บอกว่า อาจจะมาขอให้ช่วยโดยตรงช่วยทางอ้อมอะไรก็ตามโอเคสำเร็จ ช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานนะฮะหรือได้เจอคนที่แบบห่างหายกันไปนานนะฮะก็โอเคครับไม่ได้มีอะไรเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้อยู่ๆก็เจอเฉยครับ แล้วก็หรืออยากเจอใครก็ติดต่อเขาได้เพียงแต่ช่วงนี้นะครับมุมดาว เกี่ยวข้องกับเรื่องของดาวพุธนะครับดาวพุธโคจรทับดาวอาทิตย์แสงสว่างดีผมเลยมองว่าทำไมช่วงนี้ พอมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับเราจะแก้ปัญหาได้ไว เก่งเรื่องการแก้ปัญหา หรือรู้วิธีจะต้องคิดอะไรยังไงเป็นพิเศษ สรุปนะฮะในช่วงนี้ถ้าดูโดยรวมนะครับมุมดาวเนี่ยมันเด่นเรื่องการเดินทาง เด่นเรื่องของการหมุนเงินจับจ่ายใช้สอยสำเร็จมีเงินพิเศษเข้าแต่ต้องระวังรายจ่ายในสิ่งต่างๆที่เข้ามาเพราะว่า มันจะมีคนเอาเปรียบนะฮะหรือว่าหาเศษหาเรื่องเงินของเราแล้วก็ข้อสำคัญช่วงนี้ครับมุมดาว มีข่าวดีนะครับที่รอคอยนะฮะ จะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ได้แต่ว่าโอเคมันมีข่าวดีๆบางคน ปักป้ายขายของเราไว้เนี่ยก็มีคนมาซื้อของของเราพอดีอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับ จบครับขอบคุณที่ติดตามนะครับมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ